สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 693 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่คือวิญญาณสงครามอย่างนั้นเหรอ บ้านะแมลงพวกนี้สามารถปลดปล่อยรัศมีจันยี่ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่มีสติปัญญามันก็สามารถกันวิญญาณสงครามได้ทั้งนั้นแหละผู้บัญชาการมู่ข้าได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับการกันวิญญาณสงครามของเจ้ามาเป็นจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นโปรดให้คำชี้แนะข้าด้วย ในเมื่อทางฝ่ายเราได้แสดงความแข็งแกร่งของพวกเราออกมาแล้วถึงเวลาที่เจ้าจะแสดงคุณสมบัติของเจ้าแล้วละในเมื่อพวกเราตอนนี้มีทั้งกองทัพทั้งสี่และผู้บัญชาการทั้งห้ารวมตัวกันอยู่แล้วเรายังต้องแสดงความแข็งแกร่งของพวกเราอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ มีเพียงปรมาจารย์ค่ายกลเท่านั้นถึงจะสามารถทำลายค่ายกลจตุเทวะได้หากเจ้าไม่มีความสามารถทางด้านค่ายกลไม่ว่าจะมีคนมากเท่าไหร่ก็ตามพวกเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดี มู่เฉินผู้หญิงคนนั้นดูแข็งแกร่งมากเลยนะแล้วเราจะทำยังไงดี ในเมื่อผู้บัญชาการหลิวหลีต้องการให้ข้าแสดงความแข็งแกร่งถ้าอย่างนั้นก็โปรดชี้แนะด้วย ไม่ต้องห่วงนะข้าไม่ตายง่ายๆหรอก มู่เฉินนี่เจ้าพยายามที่จะเอาชนะวิญญาณสงครามของแมลงเหล่านี้ด้วยการหนีอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอแบบนี้มันก็น่าเบื่อแย่สิ เหตุใดผู้บัญชาการมู่ถึงได้มีแต่หลบหนีอย่างเดียวเลยล่ะ เจ้าจะให้ผู้บัญชาการมู่ทำยังไงกันล่ะหรือฆ่าแมลงเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นทั้งหมดมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นชัยชนะไม่ใช่เหรอฟางอี้เจ้าก็อย่าเพิ่งใจร้อนนักสิแค่จับตาดูให้ดีก็พอแล้ว ผู้บัญชาการมู่ข้างหลังระวังด้วย หา เอ๋ เป็นยังไงบ้างล่ะผู้บัญชาการหลิวหลีข้าหลิวหลีขอชื่นชมในความสามารถของผู้บัญชาการมู่ในการควบคุมวิญญาณสงครามได้เร็วขนาดนี้ เจ้าพวกแมลงเหล่านี้มันไม่ค่อยจะมีสติปัญญาข้าก็เลยสามารถควบคุมมันได้โดยง่ายนะหากว่านี่เป็นการต่อสู้โดยการใช้วิญญาณสงครามจากกองทัพจริงแล้วก็ข้าคงไม่มีทางเอาชนะเจ้าได้หรอกในเมื่อพวกเราก็ได้ทดสอบกันและกันแล้วแสดงว่าพวกเราผ่านการทดสอบแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วละพวกเราจะร่วมมือด้วย ตกลงถ้าอย่างนั้นวันนี้พอแค่นี้แหละ3 วันหลังจากนี้เราจะมาพบกันอีกครั้งในซากปรักหักพัง พวกข้าต้องไปแล้วละไว้เจอกันใหม่นะ ผู้บัญชาการเลี่ยซันข้าไปก่อนนะ รีบไสหัวไปซะเถอะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจมาฆ่าเจ้าในตอนนี้หน่อยก่อนจะไปยังทำท่าทียั่วโมโหอยู่อีก นี่ผู้บัญชาการพวกเราจะร่วมมือกับคนพวกนี้จริงๆเหรอ ใช่แล้วเหรอหมู่ตึกเทวะเป็นศัตรูกับพวกเรามาโดยตลอดบางทีพวกนั้นอาจจะทรยศพวกเราก็ได้นะเรื่องนั้นข้าเองก็รู้ แต่ถ้าหากต้องการที่จะทำลายค่ายกลจตุเทวะแล้วก็พวกเราต้องพึ่งพาพละกำลังของหมู่ตึกเทวะและคนอื่นๆด้วย คนของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ดูระวังพวกเราเป็นอย่างมาก การร่วมมือกับพวกเขาจะไม่มีปัญหาอะไรจริงๆอย่างนั้นหรอ เพื่อที่จะทำลายค่ายกลจตุเทวะ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขอความช่วยเหลือจากพวกเรา มู่เฉินและคนอื่นๆก็จะคิดเช่นเดียวกันกับพวกเรา เมื่อค่ายกลจตุเทวะถูกทำลาย พวกเราก็จะจัดการพวกเขาในทันที